สามประเด็นหลักของคลิปนี้ทำความรู้จักกับเทคโนโลยี e-power ก่อน อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันน่าจะเป็นสิ่งแรกที่ควรจะต้องนึกถึง feeling ในการขับขี่รถยนต์คันนี้เนี่ยตอบสนองในการขับขี่หรือเปล่า
Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยครับ ผมนนท์มาแชร์ วันนี้ครับผมจะพามาทดสอบรถหนึ่งคันครับ จะพามาลองขับรถหนึ่งคันครับ เปิดตัวมาสักพักหนึ่งแล้ว หลังจากที่มีการวางขายเนี่ยผมก็เลยสงสัยว่าไอ้รถคันนี้มันมีความพิเศษยังไง สาม ประเด็นหลักครับของคลิปนี้ที่ผมจะพามาชม ประเด็นที่หนึ่งคือมาทำความรู้จักกับเทคโนโลยี e-power ก่อนว่า e-power คืออะไร ผมก็หาข้อมูลมาคร่าวๆว่าไอ้ตัวเทคโนโลยีเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง ตอบสนองในการขับขี่ดีหรือเปล่า ประเด็นที่สองที่เราอยากรู้คืออัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันครับ เนื่องจากรถคันนี้มันเป็นลูกผสม การใช้งานในรูปแบบที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าก็มี การใช้งานในรูปแบบที่เป็นเครื่องยนต์มันก็ยังคงมีเหมือนเดิม และคันนี้ครับผมก็จะพามาลองขับแล้วกันหลักๆ ก็ต้องมีอย่างน้อยๆต้องมีเกือบร้อยโลหรือร้อยกว่าโลประมาณนั้น ผม reset ค่าเกี่ยวกับอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันเนี่ยค่า เอ วี จี นะครับ trip A เนี่ยเป็นศูนย์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปท้ายคลิปให้ว่าอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ ส่วนประเด็นที่สามครับ feeling ในการขับขี่สำคัญมากในการซื้อรถหนึ่งคัน ตอบสนองในการขับขี่หรือเปล่า มันนุ่มนวลไหม มันหนึบหรือเปล่า นั่นแหละแค่นั้นประเด็นหลักของเราของคลิปนี้ ตอนนี้ช่วงเนี้ยเป็นช่วงโควิด สิบเก้า ระลอกที่สาม ตอนนี้มันระบาดหนักมาก เราก็อยากบอกที่ผมมาถ่ายผมพยายามลดคนนะครับออกจากบ้านเท่าที่จำเป็นนะครับผมกับตากล้องในห่างกันระดับหนึ่งฉีดแอลกอฮอล์จะไม่แวะไหนนะครับจะมาทดสอบรถยนต์คันนี้อย่างเดียวนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ Nissan จี ที Auto Car ครับที่สนับสนุนรถยนต์ Nissan KIcks วี แอล คันนี้นะราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทมาให้ทดลองขับณวันนี้ครับหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะผมไปอยู่แบรนด์นั้นทีไปอยู่แบรนด์นี้ทีแล้วก็มาอยู่ Nissan ทีบอกงี้ครับตัวผมเองเนี่ยยืนประจำอยู่ที่ Mitsubishi บี เอ็น ที ครับสำนักงานใหญ่สาขาบางประกง แต่ในเครือทั้งหมดเนี่ยเจ้าของเดียวกันทั้งหมดเนี่ยมีทั้งแบรนด์มิตซูแบรนด์ Nissan แบรนด์ฮอนด้าแล้วก็แบรนด์ซูซูกิซึ่งอยู่ในเครือกันทั้งหมด ผมสามารถพามารีวิวพามาดูโปรโมชั่นได้เหมือนกัน อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะ อันนี้เป็นหลักการปกติอยู่แล้วนะครับเนื่องจากวิสัยทัศน์ของผู้บริหารเนี่ยค่อนข้างก้าวไกลให้เรามารีวิวหาคอนเทนต์พอดีก็มาจัดเต็มให้ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพามาพูดถึงเกี่ยวกับตัวเทคโนโลยี e-power ก่อนว่าเทคโนโลยี e-power ที่เป็นใจความหลักของรถคันนี้เนี่ยมันมีความพิเศษยังไง และรูปแบบการทำงานของระบบ e-power เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง รถยนต์ Nissan Kicks ทั้งหมดนะครับตั้งแต่รุ่นตัว S ตัวเริ่มต้นเนี่ยราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เนี่ยจนถึง วี แอล คันนี้ราคาล้านทะลุล้านมาหน่อยหนึ่งเป็นเครื่องยนต์แบบเดียวกันเทคโนโลยี e-power ที่เป็นเอกลักษณ์เอกสิทธิ์นะครับของ Nissan เนี่ยเข้ามาใส่ในเกือบจะทุกโมเดลแล้วรูปแบบการทำงานของ e-power นะครับคือการทำงานในรูปแบบที่การจ่ายไฟ จากแบตเตอรี่เท่านั้น เครื่องยนต์ทำการปั่นไฟเข้าไปเก็บในแบตเตอรี่ และแบตเตอรี่จ่ายกำลังไปยังมอเตอร์ มอเตอร์จ่ายกำลังมายังล้อในการขับเคลื่อน อันนี้เป็นรูปแบบการขับเคลื่อนล้อหน้า รูปแบบนี้มันดียังไงหนึ่งเลยอัตราเร่งนะครับ แรงบิดเนี่ยมันมาในรอบต่ำเลย เพราะมันจ่ายไฟในรูปแบบกระแสไฟฟ้าจากตัวแบตเตอรี่ไปที่มอเตอร์เลย ไม่ได้จ่ายตัวเครื่องยนต์เข้ามาล้ออัตราแรงบิดเนี่ยมันก็จะมาช้าตาม step เครื่องยนต์สันดาปเดิม การใช้งานในเมืองเนี่ยถ้าในกรณีใช้งานในรูปแบบไฟฟ้าเนี่ยรถคันนี้ประหยัดแน่นอน แต่ที่ผมไปดูไปศึกษามาจากพี่ท่านอื่นที่เอาไปลองมาเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ได้ประหยัดเท่ากับคู่แข่ง แต่ประหยัดนะถ้าเทียบกับความคุ้มค่า feeling ในการขับขี่เขาบอกว่ามัน คุ้มกว่าเพราะอะไรมันให้ขับสนุกอัตราเร่งมันแรง เดี๋ยวผมพามาดูออปชันก่อนว่ารถคันนี้มีออปชันอะไรบ้าง Advanced Safety มีแน่นอนนะครับ ระบบเตือนการชนระบบตัดกำลังเครื่องยนต์มีแน่นอน รวมถึง Adaptive Cruise Control นะครับในรุ่น วี แอล มีให้นะครับในรุ่นตัว Nissan Kicks คันนี้ ส่วนไฟหน้าเป็น แอล อี ดี พร้อมกับตัวไฟตัดหมอก แอล อี ดี กระจังหน้าแบบ V-Motion ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Nissan อยู่แล้ว อันนี้เราจะไม่พูดถึงแล้ว มันก็ให้ความสวยงามเป็นสีดำเงานะ เป็นสีดำเงา อีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามัน match กันแล้วก็ลงตัวมาก รถคันนี้เป็น เอส ยู วี ขนาดเล็ก Exterior ภายนอก อุปกรณ์ตกแต่งภายนอกเนี่ย สิ่งที่ให้มามันตัดกับตัวรถชัดเจน และยิ่งคันนี้เป็นสีเหลืองครับ พวกนี้เป็นสีแบตสีดำรวมกับตัวล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ขนาดยาง สอง หนึ่ง ห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด จากที่ขับมาเมื่อกี้เนี่ยประมาณ ยี่สิบ กว่าโลนะครับ feel การขับขี่เนี่ยด้วยตัวรูปแบบยางโตโยเนี่ยให้สมรรถนะในการขับขี่เกาะถนนได้ดีอยู่แล้ว มันให้ความนุ่มเก็บเสียงได้ดี ด้วยอาจจะเป็นตัวรถใหม่แหละ ยังไม่ได้ใช้ไประดับหนึ่งนะครับ เลขไมล์อาจจะยังไม่เยอะ ตัวสมรรถนะของยางมันก็ยังคงดีอยู่ รูปแบบรถคันนี้เนี่ยมันจะบอกเองว่ารถคันนี้เนี่ยมันเหมาะกับใคร จากที่ขับมามันขับสนุกมากและแรงจริง ผมอะตอนแรกดูถูกเขาไว้นะว่ามันก็จะแรงสักเท่าไหร่เชียว แต่พอมานั่งนึกคำนวณรูปแบบการทำงานของเขาเนี่ยรูปแบบรถเป็น e-power เนี่ยมันจ่ายไฟผ่านตัวแบตเตอรี่ไปยังมอเตอร์ไฟฟ้าเลย มันก็เลยให้อัตราแรงบิดที่สูงในรอบที่ต่ำอ่ะแค่นั้นไม่มีอะไรเยอะ เดี๋ยวผมพามาดูด้านข้าง keyless มีอยู่แล้วนะครับ เอกลักษณ์ของตัว Nissan กล้อง Bird Eye View นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีเป็น standard อยู่แล้ว ซึ่งในรุ่น วี แอล นี้นะ หลายคนยังไม่รู้ว่าผมเคยรีวิวในรุ่น S ไปแล้ว แต่รุ่น S เนี่ยบอกเลยรถมันขาดตลาดจริง แต่ วี แอล เนี่ยมันมี เราก็เลยพามาดูแล้วกันว่ามันคุ้มหรือเปล่า เกินล้านมานิดนึง แต่ส่วนลดเนี่ยก็ลดทอนไปกันได้ แล้วบวกกับตัวออปชันของ Nissan จี ที Auto Car เนี่ยจัดเต็มมาให้ มันก็เลยรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากกว่าเดิม แค่นั้น มาดูด้านหลังคันนี้นะครับ ราคาล้านกว่าไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะ เป็น manual นะครับ ผมขนของมาระดับหนึ่งบวกกับผู้โดยสารสองคนนะครับ ก็อยากให้เห็นว่าเอ้ยเวลาใช้จริงเนี่ยรูปแบบรถมันไม่ได้ใหญ่ ห้องโดยสารกว้างมากนะ อย่างตัวผมเองเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่านะครับ ตอนเนี้ยกว้างจริงล้วงเข้าไปอีกคือ สิ่งแรกที่เห็นเนี่ยผมตกใจเลย เพราะเคยรีวิวไปรอบนั้นไม่ได้สังเกตอะไรเยอะไง เราก็ดูแค่ตัวไฟด้านท้าย แล้วก็ดูแค่ออปชั่นบางรายการเท่านั้น มันก็เลยรู้สึกว่าเออเฮ้ยพอเห็นรอบนี้ทึ่งมันเก็บของได้เยอะ เพราะเราเข้าใจว่าตัวรูปแบบรถยนต์แฮชแบ็กอะที่เป็นตัว ห้า ประตูครับ มันจะมีพื้นที่สัมภาระเก็บของด้านหลังเนี่ยค่อนข้างน้อย พอมาเห็นคันนี้โอ้โห เหวอตกใจเลยครับ เก็บได้เยอะจริงๆ สี่ร้อย กว่าลิตรอะประมาณนั้นนะครับ ถือว่าตอบโจทย์กับการใช้งานค่อนข้างเยอะ มีปุ่มเปิดปิดรถนะครับ ปุ่มล็อกรถ อยู่ที่ด้านท้ายด้วย แล้วก็มีสัญลักษณ์ตัว e-power ผมจะไม่ได้เจาะอะไรรถคันนี้เยอะนะ จะพามาบอกว่าไอ้รถคันนี้มันเหมาะกับใคร แล้วก็เทคโนโลยี e-power เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ ส่วนตัวไฟท้ายอันนี้เป็น Full แอล อี ดี ไฟเบรก แอล อี ดี ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ซึ่งเต็มระบบครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทดลองขับแล้วกันว่า feel รถคันนี้เป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศภาพ แล้วก็จะมาคุยกันในรถว่ารถคันนี้มันเหมาะกับใคร เดี๋ยวไปดูกันครับ เรามาอยู่ในรถแล้วนะครับ Nissan KIcks E-power เดี๋ยวผมจะพาไปทดลองขับนะครับ ว่ารถคันนี้ มันขับสนุกหรือเปล่า แล้วก็รูปแบบการใช้งานของเขาเนี่ย มันตอบโจทย์กับ feeling คนที่ชอบขับรถในรูปแบบไหนมากกว่ากัน แต่ตัวผมเองเนี่ยบอกก่อนว่าตัวผมเองเนี่ย ชอบรถที่ firm แล้วก็ขับสนุกเร่งทันใจ ถ้าเป็นรถเครื่องยนต์สันดาปเดิมก็ชอบในรูปแบบที่เป็นเกียร์ Torque Converter ไม่ใช่ ซี วี ที เพราะอัตราตอบสนองในการขับขี่เนี่ยตัว Torque Converter เนี่ยดีกว่าที่เป็น ซี วี ที เดิมนะครับ เดี๋ยวผมพามาลอง รถคันนี้นะครับก็ได้รับความเอื้อเฟื้อนะจาก Nissan จี ที Auto Car นะครับ หลักการการขับขี่ก็อย่างที่บอกไปครับ รูปแบบการทำงานของตัวเครื่องยนต์บวกกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย มันช่วยในเรื่องอัตราการขับขี่มันดี อัตราเร่งดี แรงบิดมาในรอบต่ำ เน้นการขับขี่ที่แบบ feel ดีอ่ะคันเนี้ยโอเค แต่ถ้าแบบเน้นการขับขี่ที่แบบประหยัดเลยประหยัดจ๋าเลยอ่ะยี่สิบ บวก เพราะมันเป็นรถลูกผสมอ่ะรูปแบบไฟฟ้าด้วย รูปแบบที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปด้วย ก็ไม่ได้ทำได้ดีขนาดนั้น แต่ถามว่าทำได้ดีระดับหนึ่งสำหรับลูกค้าที่อยู่ ฝั่งชลบุรีนะครับ เรามีบริการนะ มีบริการส่ง มีบริการ test drive หน้าบ้านนะครับ ใครที่สนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามก็ได้ หรือ ไลน์ แอดที่อยู่ใต้คลิปนี้ก็มีบริการให้นะครับ ใครที่อยากรู้ว่าโปรโมชั่นเรามีอะไรบ้าง ก็มาดูกัน feel ตอนเนี้ยสิ่งที่อยากให้เห็นกล้องเห็นเนาะว่าตัวถนนเนี่ยสะพานใหม่ใครที่เคยมานะครับ จะรู้ว่าถนนเนี่ยมันเป็นคอนกรีตบวกกับการต่อถนนเนี่ยมันเป็นร่องอ่ะพอมันเป็นร่องเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้ารถมันไม่ดี การเก็บเสียงซับแรงกระแทกไม่ดี พวกเนี้ยมันจะได้ยินเสียงรอยต่อทั้งหมดเลย อ่ะมันจะได้ยินเสียงรอยต่อทั้งหมดเลยคันนี้ไม่ใช่มันไม่มีนะมันมีแต่ ด้วยตัวยางแหละอ่ะเราเข้าใจด้วยตัวรถมันยังใหม่อยู่เราเข้าใจแต่ถามว่าสุดท้ายแล้วครับระยะหนึ่งใช้ไปสักแสนโลน่าจะไม่ได้ลดถดถอยไปมากกว่านี้นะครับน่าจะลดหย่อนลงหน่อยแล้วแต่การใช้งานในระยะทางยาวๆว่าเน้นในรูปแบบไหนมันให้ feel การขับขี่ที่แบบเออมันไม่ได้แข็งไปอ่ะมันไม่ได้นุ่มไป มันอยู่กลางๆอ่ะอันนี้ไม่ได้อวยนะครับถามว่าชอบไหมก็ก็รู้สึกโอเคแต่ไม่ได้ชอบขนาดแบบเฮ้ย นุ่มอะไรเงี้ยครับตอนนี้ผมวิ่งจากตัวโชว์รูม จี ที Auto Car มาประมาณสามสิบโลละวิ่งมาอยากจะให้ดู ช่วงล่างอยากให้ดูทัศนวิสัยในการขับขี่ว่าไอ้ตัวรถคันเนี้ย มันตอบโจทย์กับการใช้งานไหมผมอาจจะใช้ในระยะทางน้อยๆแหละแต่ถามว่ามันก็น่าจะเป็นหนึ่งในการตัดสินใจได้สำหรับใครหลายๆคนที่ยังมองรถ Nissan KIcks e-Power อยู่นะครับว่า มันมีประโยชน์หรือเปล่า feel การขับขี่เป็นยังไงมาพูดถึงออปชันภายในของรถคันนี้บ้างนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยมีออปชันอะไรบ้างที่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับอย่างตัวผมเองตอนนี้ผมขับ Nissan KIcks e-Power ในรุ่น วี แอล อยู่ที่เป็นสีเหลืองนะมันจะมีหลายเกรดมากที่เป็นราคาดำก็มีแล้วแต่รุ่นนะครับเดี๋ยวผม insert ราคาขึ้นมาให้ดูแล้วกันแต่วันนี้ผมขับ วี แอล แล้วก็ออปชันที่มีมันเพียงพอกับผมหรือเปล่าวันนี้บอกเลยว่าเพียงพอมากเพราะอะไรเพราะตัวผมเองไม่ได้ชอบรถคันใหญ่จนเกินไปเพราะว่ามันรู้สึกมันเทอะทะกับรถปัจจุบันนะครับออปชันภายในคันนี้นะครับมีหลายจุดที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นตัวเทคโนโลยี Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะอย่าง Blind Spot นะครับก็ไม่เหมือนเจ้าอื่นตรงที่ว่าอย่างเจ้าอื่นเนี่ยเขาให้มาเนี่ยมันอยู่ที่มุมกระจก Blind Spot เนี่ยมันให้มาที่ตัวกรอบที่ข้างกระจกนี้เลยเป็นไฟนะในกรณีที่การใช้งานก็เหมือนกับตัว Blind Spot ทั่วไปแหละแต่ตำแหน่งนะครับตำแหน่งจะอยู่ที่ตรงนี้ที่ข้างกระจกตรงนี้ข้อดีคืออะไรมันเห็นชัดแค่นั้นเลยไม่มีอะไรเพราะมันอยู่ในรถไงมันอยู่ในรถมันก็เลยเห็นชัดหลักการมีแค่นี้เองครับคือตัวกระจกคือกระจกมันสามารถปิดได้ปิดตัวที่เป็นกล้องได้อะปิดตัวที่เป็นกล้องได้คือตัวเนี้ยมันมีกล้องที่อยู่ตัวฝาท้ายซึ่งมันก็จะให้เห็นในกรณีเราขนสัมภาระมาด้านหลังเพราะว่าตำแหน่งการมองเนี่ยมันก็อยู่ข้างบนแล้วตัวผมเองอ่ะมันรู้สึกว่ามันหลอกตาเพราะด้วยความมันเป็นกล้องไงมันก็เลยหลอกตาแต่สุดท้ายแล้วมันก็ปิดได้แต่มันก็ยังมืดอยู่หรือว่าผมไม่รู้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ทีเนี้ยตัวผมเองอ่ะผมรู้สึกไม่ชิน เวลามองอะไรเงี้ยแต่ความชัด ถ้าให้มองนะความชัดสุดท้ายแล้วอ่ะกล้องอ่ะมันชัดกว่าโหมดการขับขี่ที่มีอยู่สามโหมดคือโหมดที่เป็นโหมด โหมด D ธรรมดาโหมดการขับขี่ที่เป็น Eco โหมดการขับขี่ที่เป็นตัว S นะครับแล้วก็พร้อมพร้อมเทคโนโลยี One Pedal นะ One Pedal จะทำงานในรูปแบบที่เป็นโหมด S เท่านั้น S ก็เหมือน Smart นะครับ Smart Sport ประมาณนั้นนะที่มันให้อัตราเร่งเยอะนะครับ แล้วก็โหมดนี้ก็จะเข้ามาทำงานร่วมกับตัว One Pedal One Pedal คืออะไร มันจะทำงานที่แป้นคันเร่งคืออะไร เวลาเราขับไปปุ๊บอัตราเร่งมันจะดีขึ้นแรงบิดมันจะดีขึ้น อันนี้ทราบกันดีปกติอยู่แล้วเพราะโหมด S อีกอันนึงคือจะทำงานในกรณีที่เรายกคันเร่งล่ะ ยกคันเร่งปุ๊บเบรกเหยียบคันเร่งไป ยกคันเร่งเบรกเหยียบคันเร่งไป ข้อดีคืออะไรหนึ่งเลยมัน generator ไฟเนี่ยเข้ามาแบตเตอรี่เนี่ยเยอะขึ้นเพราะแรงหน่วงมันเยอะขึ้น ขับไปได้สักพักหนึ่งถ้าแบตเตอรี่มัน เหลือไม่เพียงพอในการขับขี่ในโหมด อี วี หรือในรูปแบบการจ่ายไฟในรูปแบบ อี วี ที่ตัดเครื่องยนต์ออก มันก็จะติดเครื่องยนต์ขึ้นมาเอง เพื่อ generate ไฟชาร์จไฟเข้าไปเก็บยังแบตเตอรี่ ต้องการชาร์จไว้ล่ะ ขับไปสักพักหนึ่งเราต้องการชาร์จไว้ตลอดเรากดโหมด อี วี ครับ ค้างไว้เครื่องยนต์ก็จะติดขึ้นมานะครับ แต่เราต้องเลือกโหมด S หรือ Eco ก่อนนะอ่ะพอเสร็จแล้วปุ๊บมันถึงจะสามารถทำงานได้ พอกดค้างปุ๊บไอตัวเรือนไมล์นะครับก็จะขึ้นชาร์จทันที แล้วตัวรถเนี่ยก็จะหน่วงไปเลย เพราะรูปแบบโหมดการขับขี่มันจะเป็น Eco หรือ S เพราะมันหน่วงในระดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่ทีนี้เวลาเราจะ kick down ล่ะ kick down ไปออกไปเงี้ยปุ๊บ เนี่ยมามาเหมือนกัน มาแหละไม่ใช่มาเหมือนกันมาเลยครับ ผมลองเหยียบมาตั้งแต่ตอนออกจากโชว์รูมโอ้โหรถคันนี้บอกเลยจี๊ดจ๊าดนะ ดันยากนะ บางทีรถที่แบบแรงม้า ผมว่าแรงม้าร้อยกว่าๆนี่ดันกับเขายากอ่ะเพราะร้อยสี่สิบอ่ะมันยังรู้สึกว่ามันเติมเข้าไปได้อีกอ่ะ เพราะอะไรหนึ่งเลยมันมีเกียร์หนึ่ง step มันไม่มีอัตราทดนู่นนี่นั่น มันเติมเข้าได้สองเลยอัตราการจ่ายไฟเนี่ยมันจ่ายในรูปแบบที่เป็นตัวไฟฟ้าเข้าแบบมอเตอร์เลยไง จ่ายจากแบตเตอรี่ไปยังมอเตอร์เลย ข้อดีตรงนี้มันไม่ผ่านเครื่องยนต์อะไร มันก็เลยจ่ายกำลังไปยังตัวมอเตอร์ได้เต็มที่ชาร์จเร็วนะครับแป๊บเดียวเองเต็มเพราะด้วย แบตเขาตัวเล็กด้วยอะไรเงี้ยครับเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้นะครับ control ที่พวงมาลัยมีมาให้ครบตัวหน้าจอ Apple CarPlay Bird Eye View Monitor ครบนะครับสำหรับคันนี้ครบถ้วน เดี๋ยวผมพามาลองอัตราเร่งนะครับของ Nissan KIcks E-power ว่าระบบการทำงาน ระบบการขับเคลื่อน ระบบการจ่ายไฟของรูปแบบการใช้งานในรูปแบบ e-power ของ Nissan Kicks คันนี้เนี่ยมันสามารถตอบสนองในการขับขี่ดีหรือเปล่า ตอนนี้ความเร็วอยู่ประมาณ หกสิบ นะ เดี๋ยวผมลองคลิก kick down ไปแล้วกัน เดี๋ยวหาจังหวะ แบบรถโล่งๆนิดนึงนะครับ จะลองให้ดูระยะสั้นๆนะครับ เพื่อให้รู้ว่าตัวรถคันนี้มันตอบสนองในการขับขี่ดีหรือเปล่า ตอนนี้ แปดสิบ แล้วอ่ะผมลองจิ้มไป ร้อยหนึ่งร้อยสิบ อันนี้ผมเหยียบไม่ได้เต็มนะ ถ้าเหยียบเต็ม kick down มากกว่านี้อีก แต่ให้เห็นคร่าวๆว่าเฮ้ยอัตราการจ่ายไฟจ่ายกระแสไฟไปที่มอเตอร์เนี่ย จากแบตเตอรี่เนี่ยมันตอบสนองดีหรือเปล่า ในรูปแบบที่มันใช้งานจริงนะครับไม่ได้แบบ kick down เพื่อเค้นสมรรถนะมันจริงๆแต่เนี้ยคือเพียงพออยู่แล้วอันเนี้ยเราทราบกันดีเพียงพออยู่แล้วอันเนี้ยร้อยยี่สิบนะบางรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปเดิมมันไม่เพียงพออยู่แล้วในกรณี kick down เพราะอะไรกำลังเครื่องมันไม่เหลือให้ทะยานออกไปแล้วแต่ตอนเนี้ยด้วยตัวรูปแบบมอเตอร์ไฟฟ้ารูปแบบการจ่ายไฟในรูปแบบตัวไฟฟ้าเองก็ดีนะครับมันทำให้รถคันนี้เหลือกำลังมากพอที่จะ kick down ไปได้อีกมันเป็นเกียร์จังหวะเดียวที่ตอบสนองแบบที่ไม่มีรอยต่อ การใช้งานมันก็เลยสะดวกสบายส่วนช่วงล่างครับเดี๋ยวผมไปสรุปให้แล้วกันว่ารถคันนี้ช่วงล่างเนี่ยมันเหมาะกับใคร feel การขับขี่เป็นยังไงเดี๋ยวจะลอง kick down อีกสักทีหนึ่งแล้วก็ไปเจอกันอีกทีที่โชว์รูม Nissan จี ที Auto Car ที่บางประกงครับ มามาลองอีกสักรอบหนึ่ง ผมลองนะ อันนี้ขับในเมืองนะครับผมก็ไม่อยากจะใช้ความเร็วที่มันสูงจนเกินไป โอ้ ถ้าแบตพอนี้คือแบบจี๊ดจ๊าดเลยนะ โอเคใช้ได้ใช้ได้ก็เดี๋ยวไปสรุปให้ที่โชว์รูม Nissan จี ที Auto Car ครับเดี๋ยวไปเจอกันครับ เดี๋ยวมาสรุปท้ายคลิปกันครับ ตอนนี้เราก็นำรถ Nissan KIcks E-power คันนี้นะ ในรุ่น วี แอล คันนี้นะครับ ไปทดลองขับ แล้วก็ไปทดสอบสมรรถนะมาพูดถึงตัวเทคโนโลยี e-power ในรถยนต์คันนี้ ว่ามันมีความพิเศษยังไง จนขับไปเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ โล เจ็ดสิบแปดสิบ โล ประมาณนั้นคร่าวๆนะครับ วนกลับมาถึงที่ Nissan จี ที Auto Car สาขาบางประกงของเรานะครับ เราก็ได้ทราบหลายประการเหมือนกัน แล้วก็มีสิ่งที่ชอบและสิ่งที่ไม่ชอบ เดี๋ยวมาสรุปให้ แล้วก็จะมาบอกว่ารถยนต์คันนี้มันตอบโจทย์กับลูกค้าคนที่ใช้รถเนี่ย feel รถยนต์ประเภทไหน เดี๋ยวมาสรุปให้ครับ ก่อนอื่นเลยจะมาพูดเกี่ยวกับตัว Nissan e-Power ก่อน e-Power มีความพิเศษยังไงก็อย่างที่บอก เครื่องยนต์จะทำการ generate ไฟนะครับ เข้าไปยังแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนชุดนี้ แล้วจ่ายตัวกำลังไฟเนี่ยไปที่มอเตอร์ด้านหน้า เพราะรถเป็นขับหน้า รูปแบบการทำงานของ e-power ก็จะประมาณนี้ ซึ่งข้อดีก็อย่างที่บอกไปมันดีในรูปแบบการตอบสนองที่แรงบิด สูงในรอบต่ำ สิ่งที่ได้มาอัตราเร่งดี แรงบิดดี ทุกอย่างจบ อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันเนี่ยผม reset trip A เนี่ยให้มันเป็นศูนย์ แล้วตัวอัตราเฉลี่ย เอ วี จี เนี่ยมันยังไม่ขึ้นนะครับ มันขึ้นมาแค่นิดหน่อย เพราะผมขับไปน้อย ถ้าขับไปสัก สามสี่ร้อย โลเนี่ยมันก็จะรู้ว่าเฮ้ยอาการของรถคันนี้ อัตราเฉลี่ยของรถคันนี้เนี่ยมันกินน้ำมันมากน้อยเพียงใด ซึ่งที่เห็นณตอนนี้อยู่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ถ้าขับไประยะหนึ่งนะครับ มันอาจจะเฉลี่ยให้เห็นชัดว่ารถยนต์คันนี้มันกินน้ำมันในระดับใด อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันสรุปคือ ไม่ได้ประหยัดมากแต่ประหยัดในระดับหนึ่งใครที่ชอบก็ลองมาทดสอบสมรรถนะสองเลยช่วงล่างรู้สึกว่า ถ้าเทียบกับรถเก๋ง ไม่ได้นุ่มเท่ารถเก๋งแต่จะ firm ให้อาการ firm มากกว่า ตอนกลับมาเนี่ยผมลองทดสอบเข้าโค้งในช่วงอมตะนครนะครับที่เบี่ยงขวาที่จะมากรุงเทพมหานคร ผมลองช่วงนั้นอะความเร็วอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เดี๋ยว insert ภาพขึ้นมาให้ดูว่ามันประมาณไหน แตะเบรกนิดนึงแล้วก็กดเข้าโค้งเลย ก็ถือว่าเอาอยู่แต่ด้วยรูปแบบรถมันเป็น บี เอส ยู วี รูปแบบมันสูง มันจะไม่ได้เกาะถนนเท่ากับตัวรถเก๋งที่มีตัวช่วง ฐานล้อช่วงล่างเกี่ยวกับความสูงของตัวรถเนี่ยต่ำเท่ากับรถเก๋งแต่เอาอยู่แน่นอนใครที่ชอบรถ firm firm ขับสนุกอัตราเร่งดี คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ถือว่าดี ขอขอบคุณ Nissan จี ที Auto Car อย่างเป็นทางการนะครับ ที่มอบรถคันนี้นะ Nissan KIcks E-power คันนี้มาให้ผมทดลองขับ มาบอก feeling การขับขี่ว่าความคุ้มค่าเกี่ยวกับ feeling อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมัน แล้วก็เทคโนโลยี e-power มาพูดถึงภายในบ้าง เทคโนโลยีที่ให้มาภายใน ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังปุ่ม start โหมดการปรับการขับขี่เกี่ยวกับรูปแบบ S Eco หรือแม้กระทั่งตัว D Drive ปกตินะครับ หรือจะเป็นตัวเกียร์ก็ดี ระบบ Safety นะครับ Advanced Safety ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบเตือนการชน ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ หรือแม้กระทั่ง Adaptive Cruise Control มีมาให้ Blind Spot Warning ส่วนโปรโมชั่นสำหรับ Nissan KIcks E-power นะครับ ก็มีหลายโปรโมชั่นมาก เราจะ insert ขึ้นมาให้ดูแล้วกันสำหรับออปชันบางออปชันที่เราติดตั้งได้ ไม่ว่าจะเป็นตัว CarPlay Touch ตัวหน้าจอเดิมเปิดตัว YouTube ไม่ได้นะครับ เราก็ทำตัว CarPlay Touch ติดตั้งให้มี insert ภาพขึ้นมาให้ดู ว่าเป็นเทคโนโลยีอะไร ติดตั้งเฉพาะ Nissan จี ที Auto Car ลูกค้าที่ออกรถกับ Nissan จี ที Auto Car เท่านั้น ก็สุดท้ายนี้นะครับ ความคุ้มค่าก็อยู่บนบรรทัดฐานความพึงพอใจที่แตกต่างกันออกไป อย่างตัวผมเองผมรู้สึกว่าผมได้ใช้ ผมก็รู้สึกว่ามันโอเค มันคุ้มค่าแล้วสำหรับบางคนที่ไม่ได้ใช้ก็จะมีรุ่นอื่นที่แยกย่อยออกมาให้เราเลือกจับใช้สอย แล้วก็เลือกซื้อกันได้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น S รุ่น E รุ่น V รุ่น วี แอล ซึ่งแต่ละรุ่นราคาก็จะแตกต่างกันออกไป เริ่มต้นตั้งแต่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ที่ผมเคยรีวิวไป ตอนนี้รถขาดมาก รุ่นที่มีรถเลยไม่ว่าจะเป็นตัว V หรือ วี แอล ใครที่สนใจก็สอบถามโปรโมชั่นได้ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด สิบเก้า ก็รักษาสุขภาพรักษาตัวเองพยายามออกจากบ้าน วันนี้เราออกมามันมีความจำเป็น เราต้องออกมาทำงาน เราต้องออกมาหาคอนเทนต์ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วย เรามีโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอแบบนี้ตลอด ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมขึ้นให้ไว้ ด้านล่างนี้นะครับ ใครที่สนใจก็โทรหาผมโดยตรงได้ หรืออยากรู้โปรโมชั่นก็ inbox ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.